เวลาคนทำโปรโมชั่นนะครับทำไมบางแบรนด์ลด บางแบรนด์แถม วันนี้จะมาบอกแบรนด์แบบไหน เหมาะกับโปรโมชั่นแบบไหน ต่อไป สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด หรือตอนที่คุณอยากจะเพิ่มยอดกระตุ้นยอด คุณจะได้เข้าใจ เรามาเริ่มกันก่อนเลย กรณีที่หนึ่งเนาะแบรนด์ใหม่เข้ามาขายไม่ได้หรือขายไม่ดีคิดดูว่าสมมุติถ้าคุณมีสินค้าที่คนไม่รู้จักมากพอ ระหว่างให้เขาเอาสองอันกลับไปบ้าน แล้วไม่รู้ว่าจะอยากใช้ไหมหรือไม่รู้จะเอาไปแจกใครอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นภาระมากกว่าให้เขาทดลองอันนึงแต่ว่าจ่ายถูกลงถูกไหมต้นทุนในการที่เขาได้ลองของอ่ะมันน้อยหน่อยทีนี้บางคนก็บอกอ้าวระหว่างแจกฟรีล่ะกับลดราคา อันนี้ไม่ต้องถามแจกฟรีแม่งดีกว่าอยู่ละ แต่มันก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นคือ ลูกค้าจะมองว่าของเหล่านั้นอ่ะมันมีมูลค่าเท่าไหร่ มันส่งผลต่อความอยากได้ ความภาคภูมิใจที่เขาจะได้ไป เรื่องพวกนี้ก็เกี่ยวกันหมดเอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแถมอ่ะมันเหมาะกับแบบไหน มันเหมาะกับที่เขารู้จักแล้วเคยได้แล้ว แล้วรู้สึกว่าอยากจะใช้มันเพิ่ม ในเมื่อซื้อทีเดียวแล้วแถมมาเลยก็จะดีกว่า หรือสินค้าบางตัวที่จะชอบไปซื้อแบบ group buying ซื้อหลายคน หรือว่าเขาจะไปแจกใครได้ หรือว่าใช้พร้อมกับคนอื่นได้ เหมาะกับสินค้าที่มันค่อนข้างเป็น community หรืออะไรแบบเนี้ยดังนั้นสองอันเนี้ยผมคิดว่าถ้าคนเข้าใจอ่ะคุณจะได้แบ่งสัดส่วนตรงนี้ไปอยู่ในต้นทุนราคาขายได้เลย ถ้าเกิดคุณใช้ราคาการตั้งวิธีแบบ cost plus ก็คือต้นทุนบวกกำไรเนี่ยคุณจะพอเดาได้ละ คุณจะบวกไอ้ลูกเล่นตรงเนี้ยเท่าไหร่ หรือคุณจะแถมมันก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบ ยังไง แล้วบวก operation cost หรือ marketing cost ต่างๆ นานาเป็นยังไง ส่วนใหญ่เราจะเจอสถานการณ์แบบนี้ก็คือคนที่เพิ่งเข้ามาขายไม่ดีลดราคาง่ายกว่า ส่วนคนที่กำลังโตอยากจะเบิ้ลเลยแถมอาจจะเร็วกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่า spoil ลูกค้ามากเกินไป จนเขารู้ทันรอซื้อตอนที่คุณลดราคาเท่านั้น เรื่องนี้คนตอบแชทรู้ดี เพราะเขาจะรู้ว่าใครพิมพ์ยังไงใช้ยังไงจะได้ hearing ที่ตรงหน่อยว่า ตอนนี้พฤติกรรมลูกค้า spoil ไปแล้วหรือเปล่า คุณอาจจะต้องหมั่นมอนิเตอร์ตรงนี้ไม่ได้มอนิเตอร์แค่ยอดอย่างเดียว ฝากไว้นะครับ